ได้เรามาดูใบหน้านะพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคือรัชกาลที่หนึ่งของเรานะลูกได้ตั้งเมืองหลวงขึ้นใหม่ก็คือกรุงรัตนโกสินทร์หรือที่เราเรียกว่ากรุงเทพมหานครขึ้นทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาคือตรงข้ามกับกรุงธนบุรีนะกรุงเทพมหานครก็จะมีว่าหนึ่งน่าจะพูดกันได้กรุงเทพมหานครมีชื่อเต็มว่าอะไร
เทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์
เอาต่อ
จำไม่ได้แล้ว
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทราอยุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตปกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์เยี่ยม
จังหวัดที่ชื่อยาวที่สุด
ครับ แต่ลองอ่านสิลูก
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทราอยุธยามหา
ดิลก
ดิลก
ภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมอุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิตสกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เพลงไปเลยจ้า
อนาคต
ได้ไหมจ๊ะ ได้นะใครสถาปนานะ รัชกาลที่หนึ่งชื่ออะไร
รัชกาล
พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก่อนหน้านี้คือชื่อว่าเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ปราบดาภิเษกขึ้นก็คือวันที่6 เมษายนโอเคเป็นวันจักรีนะจ๊ะต่อเลย
อ๋อ
ใช่ไหมวันจักรีจำได้ไหมจ๊ะ ก่อนรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นกรุงอะไรก่อน กรุงธนบุรีใช่ป่ะแล้วก็กรุงธนบุรีอ่ะ อยุธยาถูกป่ะนะอยุธยาแล้วก็ธนบุรีแต่นี้เรามาดูเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องมาเปลี่ยนเป็นอาณาจักรรัตนโกสินทร์แสดงว่ากรุงธนบุรีต้องมีอะไรที่มันแบบว่ามีข้อบกพร่องนะข้อบกพร่องอะไรบ้างไปดูกัน ไปดูข้อบกพร่องกันนะสักครู่นะ
No.
แรกนะ กรุงธนบุรีไม่เหมาะสมเพราะอยู่ในท้องคุ้งน้ำมีคุ้งน้ำที่ซ้อตลิ่งพังอยู่ตลอดเวลานะรูปหลักนะ กรุงธนบุรีเนี่ยเป็นคุ้งน้ำนะ เราจะย้ายจากกรุงธนบุรีเนี่ยเปลี่ยนฝั่งเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ นะถ้าในกรุงเทพสมัยนี้ก็คือเนี่ยฝั่งธนอันนี้ฝั่งพระนครกรุงธนบุรีก็เป็นฝั่งธนรัตนโกสินทร์ฝั่งพระนครอย่างนี้นะ ไปต่อ บริเวณพระราชวังเดิม นะตอนที่เป็นกรุงธนบุรีเนี่ย ก็มีพระเจ้าตากเป็นผู้นำถูกไหมเป็นกษัตริย์ถูกไหมตอนนี้ตรงที่เป็นพระราชวังเดิมเนี่ยค่อนข้างคับแคบไม่สะดวกต่อการขยายราชวังได้นะ ไปต่อนะลูก ฝั่งกรุงเทพมีชัยภูมิเหมาะที่เปลี่ยนมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์นะเพราะฝั่งกรุงเทพเนี่ยมีชัยภูมิที่เหมาะเพราะมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคูเมืองนะทางด้านตะวันตกและด้านใต้ด้วยประกอบกับพื้นที่นอกคูเมืองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ราบลุ่มนะพื้นที่ราบลุ่มแล้วก็ข้าศึกเนี่ยจะยกทัพมาได้ยากนะเข้ามาตีเราได้ยากก็เลยเป็นเหตุผลที่เราจะย้ายจากกรุงธนบุรีมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์นะจ๊ะ